สวัสดีค่ะกลับมาพบกับปายในกินิซ่าปายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปายก็จะหยิบผลิตภัณฑ์ที่เป็นโลชั่นมาแนะนำอีกแล้ว ซึ่งปายคิดว่าแบบโลชั่นเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ แล้วก็มันมีบน shelf ให้เลือกเยอะมากๆ ก็สำหรับใครที่แบบยัง no idea เนาะแบบยังไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองนั่งดูของปายไปก่อนก็ได้ค่ะ จริงๆตัวที่ปายเลือกเข้ามาใช้เนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องเกี่ยวกับพวกผิวกระจ่างใสเนาะลดจุดด่างดำลดรอยดำต่างๆ อันนี้นะเป็นหลักรองลงมาก็คือว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยจะต้องบางเบา และปายเป็นคนที่ผิวแห้งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปายจะเน้นพวกใช้โลชั่นที่ให้ความชุ่มชื้นอย่างยาวนานนะ แต่ก็สบายผิวและไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะเราก็ไม่ชอบเหมือนกันที่มันเหนียวเหนียวผิวติดผิวอะไรอย่างนี้เนาะ โลชั่นที่ปายจะมาแนะนำในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็น นีเวีย Extra Bright 10 Super Vitamin and Skin Food Serum ตัวนี้มีดียังไง นีเวีย Extra Bright ตัวนี้นะคะ เขาจะมี Super Vitamin and Skin Food ก็คือเป็นอาหารผิวนะ ตัวนี้เหมาะกับใคร เอาสั้นๆก่อนเลยนะ เราเปิดมาปุ๊บเราสั้นๆก่อนเลยแบบสำหรับคนที่เขาแบบ skip skip skim skim ในการหาโลชั่นเนาะว่าแบบมันเหมาะกับเราไหม ตัว นีเวีย Extra Bright 10 Super Vitamin and Skin Food Serum เนี่ย ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่มีรอยดำฝังลึกพวกรอยดำต่างๆ รอยสิว หรือว่าจะเป็นรอยจากยุงกัด รอยจากแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างนี้นะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Skin Food เพราะว่าเขาเนี่ยจะเข้าไปให้อาหารผิวนะ ไปให้การบำรุงแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว เมื่อผิวแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยลดจุดด่างดำต่างๆ อันนั้นออกไป ซึ่งการลดจุดด่างดำเนี่ยเขาก็จะมีสารอาหารผิวค่อนข้างเยอะ อย่างในตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเขาบอกว่าจะเป็น 100x Super Vitamin เลยนะ เขาจะมีพลังวิตามิน C วิตามิน A B3 โปร B5 B9 แล้วก็วิตามิน E นะ นอกจากนั้นยังมีอาหารผิวอย่างพวกอะโวคาโด เลมอน โกจิเบอร์รี่ แล้วก็ทับทิม พอเราใช้อย่างต่อเนื่องไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ ผิวมันจะดู glow ดู bright ดูใส อันนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นผลพลอยได้ของการที่เราดูแลพวกจุดด่างดำบนผิวกายเนาะ เพราะว่าสารสกัดต่างๆพวกนี้เขาก็ไปเร่งผลัดเซลล์ผิวไปกระตุ้นชั้นผิว แล้วก็ไปทำให้ผิวมันกระจ่างใสขึ้นมา นอกจากจุดด่างดำที่จะลดเลือนลงไปแล้ว ก็ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะตัวนี้นะเขาบอกว่าเขามี กันแดดนะ SPF 15 ซึ่งก็คือเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตทั่วไปในแต่ละวันค่ะประจำวันหรือใครที่อยู่ใน indoor เนาะอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ แต่ว่าอย่างที่ปายบอกเสมอๆเพราะว่าปายจะแนะนำเรื่องครีมกันแดดมากๆปายจะแนะนำให้ทุกคนแบบใช้ครีมกันแดดอยู่เสมอ อย่างน้อยถ้าสมมติว่าเราจะต้องออกไปข้างนอก ก็ควรที่จะทาครีมกันแดด เพราะว่า SPF 15 เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่พอเท่าไหร่ถ้าเราจะออกไปข้างนอกนะ 10 Super Vitamins ก็คือมีวิตามินทั้งหมด 10 ตัว วิตามิน C วิตามิน B3 ตัวนี้ก็จะรู้กันว่าเขาจะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้ผิวหมองคล้ำค่ะ วิตามิน A นะคะ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำด้วยค่ะ วิตามิน E ตัวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ที่ช่วยในการบำรุงผิว แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงไม่เสื่อมโทรมเร็ว วิตามิน B5 ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเป็นเกราะป้องกันผิวเนาะให้ความชุ่มชื้น แล้วก็วิตามิน B9 ค่ะ ช่วยต้านรังสี UV นะคะ ป้องกันจากแสงแดด แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือควรจะมี ครีมกันแดดช่วยด้วยเนาะ มาถึงอีก 4 ตัวค่ะ ที่เป็นสุดยอดอาหารผิวที่นีเวียเขาใส่ลงไปในนี้นะคะ ก็จะได้แก่ทับทิมค่ะ ซึ่งส่วนสกัดทับทิมจะช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระอะโวคาโดค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เนียนนุ่มน่าสัมผัส แล้วก็ลดการสูญเสียน้ำผ่านชั้นผิว โกจิเบอรี่นะคะ ช่วยบำรุงแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้น และตัวสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเลมอนค่ะจะมีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเนาะ แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำค่ะ เนื้อก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อโลชั่นค่ะพอทาไปแล้วก็มันซึมเร็วค่ะ ซึมไว แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นแบบออกแนวเบอร์รี่เบอร์รี่สำหรับใครที่ชอบกลิ่นแบบแนววิตามินแล้วก็เบอร์รี่เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะแบบรู้สึกสดชื่นไปทั้งวันเลย พอทาไปแล้วเขาก็ให้ความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะอย่างที่บอกนะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโลชั่นเนาะในช่วงหน้าหนาวนี้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงหน้าหนาว ถ้าเลยช่วงหน้าหนาวไปก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราออกไปข้างนอกค่ะ ไปเจอมลภาวะไปเจอแสงแดดอะค่ะ พวกอาหารผิวพวกนี้นะคะ อาหารผิวสารสกัดต่างๆ ที่ถูกรวมเข้าไปอยู่ในโลชั่นเนี่ย ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงค่ะ แล้วเวลาที่เราเจอมลภาวะหรืออะไรนะ มันก็จะไม่ดำไม่คล้ำเสียง่าย แล้วก็ไม่หยาบไม่แห้งหยาบกร้านค่ะ ก็คือเราสามารถใช้โลชั่นเนี่ยได้ทั้งวัน แล้วก็ได้ทุกวันได้ทุกฤดูเลย เพราะว่าเขาเป็นโลชั่นที่มีเนื้อสัมผัสบางเบา แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เหมาะกับอากาศในประเทศไทยสุดๆไปเลย ก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ โลชั่นที่เน้นในเรื่องของการให้อาหารผิวบำรุงผิว แล้วก็เน้นในเรื่องของจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมออะไรแบบนี้นะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะกับ Nivea Extra Bright 10 Super Vitamin and Skin Food Serum นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามกินิสตาไปไว้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณค่ะ